อีกประการหนึ่งที่เป็นข้อคิดสำหรับผมตอนอยู่ที่นั่นคือ เราอยู่ในนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นหรือตายรอดหรือไม่รอดใช่ไหมครับความรู้สึกเหมือนคนที่กำลังจะใกล้จะตายครับหรือคนที่อุบัติเหตุหนักๆแบบเป็นโคม่าไปแล้วฟื้นขึ้นมาหรือคนที่ป่วยหนักจะไม่รอดเนี่ย
อืม
เขาจะคิดได้อย่างหนึ่งคล้ายๆผมเลยคือว่า เราจะต้องทำสิ่งที่ดีกับคนที่เรารักตั้งแต่วินาทีนี้
อืม
เพราะถ้าหากว่าเราเป็นอะไรไปเนี่ยเราจะเสียดายมากเพราะอยู่ในนั้นผมคิดเลยว่าผมจะต้องหลังจากนี้ผมจะทำสิ่งดีๆให้กับทุกคนจะทำให้มากกว่าเดิมและจะทำตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมและเริ่มหาความสุขทุกวันตั้งแต่วินาทีนี้เพราะทุกลมหายใจมีค่าเสมอแล้ว
ในที่สุดก็
ครับ
ปลอดภัยแล้วก็ออกมา
ครับ
ค่ะ
จะได้
ค่ะ
ครับ
นะฮะวินาทีที่เขาปล่อยตัวออกมาเป็นไงล่ำลากันยังไงครับ
โอ้แบบ วันนั้นกว่าจะเสร็จขั้นตอนก็คือใช้เวลาทั้งวันเลย
ใช่
ซึ่งที่นี่ก็ดึกเลยซึ่งของผมเองก็จะเป็นเวลาช่วงเย็นๆค่ำๆเราก็นั่งรอเขาว่าเขาจะมาหรือไม่มานะอะไรเงี้ยนะฮะจนกระทั่งค่ำๆเขากลับมาเขาก็มานั่งคุยกับไกด์ผมซึ่งไกด์เนี่ยก็ทำหน้าเหมือนเครียดเฮ้ย เกิดอะไรเครียดผมตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดปัญหาหรือเปล่าอันนาทีนั้นยังช็อกอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ อืม
และสรุปครับไกด์ก็บอกว่าอ๋อที่ทำหน้าอย่างนั้นเพราะว่า ทุกอย่างเราทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้องแต่วันนี้ยังกลับไม่ได้เพราะมันดึกไปแล้ว
อืม อืม
ดีไซน์จัดการไม่ทันผมก็โอ้ตกใจหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีคนมารับแล้วเราก็ได้ฝาก message กันอีกอันนึง
ใช่
ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ย
สุดท้าย
เขาบอกว่าอุ้ยเนี่ย message มันเยอะมากแต่มอไซค์มาเต็มละคุณต้องไปละไม่ทันผมก็เห็น message เฟรนช์ฟรายว่า ฟังอันนี้เพราะ message มาเยอะมากเลยแล้วเฟรนช์ฟรายอันนี้ชี้ลูกศรลงผมก็เดี๋ยวผมขออันเดียวแล้วผมขอฝากอันเดียวสรุป message นั้นสำคัญจริง ก็คือเดิมเนี่ยเรา plan ตลอดว่าเราต้องออกทางฝั่งมาลีเพราะฝั่งมาลีจะมีคน escort เราแต่ฝั่งบูกินาฟาโซเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยปรากฏ message นั้นเนี่ยก็บอกว่าออกได้ทั้งสองฝั่ง ซึ่งผมว่าโอ้ดีมากเลยที่ฟังอันนี้ผมก็แอบฝาก message ไปอีกว่าผมจะออกเวลานี้นี้ถึงเวลาประมาณนี้ออกไปถึงตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ฝาก message กลับไปอีกที
ขนลุกอ่ะ
ใช่ครับใช่
นี่ขนาดฟังไม่ค่อยประติดประต่อนะเราพอเทียบเดาๆได้แต่ว่าสุดยอดจริงๆเป็นฝ่ายแบบเนาะมีชี้ด้วยบอกเฮ้ยอันเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ต้ องอ่านต้องฟัง
ค่ะ
ครับ
ให้ได้
ครับ
เออ
ก็คือเขาก็เอาเราขับมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมครับยาวเลยฮะประมาณ 4-5 ชั่วโมงแต่รอบนี้ไปจอดถนนลูกรังเล็กๆนะฮะแล้วเขาก็ผมก็ไม่รู้เขาจอดทำอะไรก็ยืนอยู่นั้นพักหนึ่ง ผมก็ถามไกด์ว่าเดี๋ยวเราต้องนั่งรถต่อใช่ไหมเพราะมันยังเหมือนยังไม่ถึงเขาบอกว่ารถอาจจะมานี้สักพักหนึ่งก็มีรถเราแล่นมาวืดช้าๆมาแล้วมอเตอร์ไซค์ตามมาเต็มเลยนะครับ
อืม
มอเตอร์ไซค์มาเต็มแล้วตอนมาส่งก็มอเตอร์ไซค์เยอะแต่สีหน้าสีตาเขาเนี่ยเขาก็จับมือแล้วเขาก็บอกเงี้ย อะไรเงี้ยเขาก็พูดกับเราไม่รู้เรื่องเราก็รู้แล้วบรรยากาศยิ้มเนี่ยคงไม่ฆ่าเราเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้คุณขับรถออกไปประมาณฟ้าสางเนี่ยคุณก็จะถึงหมู่บ้านคุณถามทางต่อระหว่างนั้นเริ่มใจชื้นแต่ก็ยังเสียวอยู่เพราะรถไม่ดีคันเร่งมันเสียตั้งแต่โดนยิง
อืม คือรถคันเดิม
รถคันเดิมครับ
เขาไปเอารถคันเดิมมาให้เรา
มาให้เรา
แล้วไปเจอกันในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งแล้วบอกว่าเอาอยู่ขึ้นรถคันนี้ไปแล้วก็ขับไปพอฟ้าสางคุณก็จะเจอหมู่บ้าน
จุดหนึ่งใช่ ออกไป ครับ ใช่ใช่ครับ
โอ้โหอย่างกับในหนังเลยอะ
เหมือนในหนังเลยแต่ระหว่างออกมานี่ก็พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ฟ้าสาง มันถนนมันเริ่มใหญ่ขึ้นเลี้ยวอีกทางนึงเอ้ยมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเราเริ่มตอนนั้นเริ่มดีใจแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยเราน่าจะอิสระแล้วเราขอถ่ายคลิปเป็นที่ระลึกกันหน่อย
<laughs> โอเค
กับไกด์กับอะไรนี่ครับก็เลยเป็นที่มาของคลิปแรกว่าเอ้ยเป็นยังไงคุณเป็นยังไง
เออ นั่นแหละครับ
ก็ตามคลิปที่ผมลงใน IG ครับผม
แล้วคุณหมอในที่สุดก็รอดปลอดภัยมาได้เป็นการเที่ยวผจญภัย
ครับ
ครั้งใหญ่หลวงในชีวิตเลย
ใช่ครับ
จะไปอีกไหม
นี่คนถามผมบ่อยมาก
<laughs>
ก็ณตอนนี้พักก่อนนะฮะพักก่อนขอแบบทำใจนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดอีกที
ก็
ภายหลังว่ายังไงแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าไปเราก็ต้องเป็นบทเรียนสำหรับผมเลยนะฮะบทเรียนประการแรกคือเราอย่าไว้ใจบริษัททัวร์
อืมน่ากลัว
100% เมื่อก่อนต้องยอมรับว่าผมเองก็ไม่ได้ศึกษานะฮะเราจะไปประเทศไหนเราต้องศึกษาแล้วก็อีกประการหนึ่งที่เป็นข้อคิดสำหรับผมตอนอยู่ที่นั่นคือ เราอยู่ในนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นหรือตายรอดหรือไม่รอดใช่ไหมครับความรู้สึกเหมือนคนที่กำลังจะใกล้จะตายครับหรือคนที่อุบัติเหตุหนักๆแบบเป็นโคม่าไปแล้วฟื้นขึ้นมาหรือคนที่ป่วยหนักจะไม่รอดเนี่ย
อืม
เขาจะคิดได้อย่างหนึ่งคล้ายๆผมเลยคือว่า เราจะต้องทำสิ่งที่ดีกับคนที่เรารักตั้งแต่วินาทีนี้
อืมอืม
เพราะถ้าหากว่าเราเป็นอะไรไปเนี่ยเราจะเสียดายมากเพราะอยู่ในนั้นผมคิดเลยว่าผมจะต้องหลังจากนี้ผมจะทำสิ่งดีๆให้กับทุกคนจะทำให้มากกว่าเดิมและจะทำตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมและเริ่มหาความสุขทุกวันตั้งแต่วินาทีนี้เพราะทุกลมหายใจมีค่าเสมอเลยครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงคุณหมอสภาพจิตใจเป็นไงกลับเข้ามาผ่าตัดหรือยังเนี่ย
ครับผม ครับ โอ้ก็กลับมาผ่าตัดแล้วครับจริงๆใช่ครับเอาว่าพอเราถึงเมืองไทยเราเจอคุณแม่เราเจอพี่ชายน้องชายเจอเพื่อนๆหรือเจอญาติๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนกลับมาปกติอารมณ์มันกลับมาปกติแต่ก็เหมือนที่บอกว่าเราอาจจะต้องไปคุยกับจิตแพทย์หน่อยอาจจะรีเช็คกันอีกทีผมก็ไปตรวจสุขภาพผมปลอดภัยดีผมก็เริ่มรันผ่าตัดตอนนี้ก็รันผ่าตัดลุยเหมือนเดิมแล้ว
นี่เพิ่งจะยังไม่ถึง10 วันดีนะ ว้าเออสุดยอด
ลุยเหมือนเดิมแล้วครับครับ
ขออนุญาตพูดคำนี้เลยหมอสองเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริงๆใช่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ ครับอย่างนั้นเลย
ได้ชีวิตใหม่มาละขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอแสดงความ
ครับ ครับผม <chuckles>
โล่งอก
ครับ
กับคุณหมอนะฮะคุณเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
สุดยอดของการทำงาน
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ จริงๆแล้วมีหลายคนช่วยค่ะ มีหลายคนช่วย
มีคนเยอะอาจจะ
และหลายคนช่วย
มีคนช่วยเยอะ
ไม่สามารถพูดได้หมดนะครับต้องขอบคุณผ่านทางนี้ด้วยขออนุญาตถ้าพูดเยอะ
ค่ะ
<chuckles> ยาวนะครับขออนุญาตขอบคุณผ่านทางนี้ทุกท่านเลยครับ
ถ้า รวมทุกท่านเลยเอานะครับ
ครับ